สวัสดีค่ะวันนี้มาทำพาสต้าสลัดกับมายองเนสให้เพื่อนๆดูนะคะพอดีเราต้มพาสต้าเหลือเมื่อวานนะคะ เราก็จะมาทำสลัดนะคะ ตอนเรียนเป็นเชฟอาทิตย์แรกนะคะครูจะสอนให้ทำมายองเนสนะคะใครตีเราไม่ขึ้นนะคะ เรามีเคล็ดลับเทคนิคบอกบอกเพื่อนๆนะคะ อันดับแรกเราปรุงรสชาติไปก่อนนะคะ มีเกลือน้ำตาลพริกไทยขาว แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เรากะเอานะคะชิมให้ได้สามรสเป็นน้ำอาจารย์บ้านเราเราไม่ต้องตวงนะคะเพื่อนๆเราใช้น้ำส้มสายชูทำจากแอปเปิลนะคะ สีก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะไม่ขาวนะคะ น้ำส้มสายชูจากแอปเปิลนะคะที่สวีเดนนะคะราคาพอๆกันกับน้ำส้มสายชูปกตินะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะปรุงเสร็จแล้วก็คนให้เขาละลายนะคะแล้วพักไว้นะคะ มาเริ่มทำมายองเนสกันค่ะ มีมัสตาร์ดนะคะภาษาสวีเดนว่า senap นะคะ ไข่แดงหนึ่งใบ น้ำมันพืชหนึ่งลิตรนะคะ ใส่มัสตาร์ดลงไปในไข่แดงนะเรากะเอานะคะ พอทำเป็นเราไม่ต้องไปนั่งตวงนะคะ เราใช้หัวตีตัวนี้นะคะ ที่ตีซอสนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้หัวตะกร้อตีนะจะตีขึ้นยากมากเลยนะคะ เราใช้หัวตัวนี้นะตีแป๊บเดียวขึ้นนะคะ อันนี้ขั้นตอนสำคัญนะต้องตีมัสตาร์ดกับไข่แดงนะจนขึ้นนะคะ ก่อนที่จะใส่น้ำมันพืชนะคะ ให้สังเกตนะคะ ตีแล้วเริ่มหนืดนะคะ แสดงว่ามันขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เราทำกินที่บ้านนะคะ เราใส่น้ำมันไม่ถึงหนึ่งลิตรนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำขายนะคะ ไข่หนึ่งใบน้ำมันหนึ่งลิตรนะคะ เพื่อนๆก็คูณเอานะคะ ว่าจะทำเท่าไหร่นะคะ พอเขาเริ่มหนืดอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ แล้วก็ตีเขาขึ้นนะคะ ใส่ทีละนิดแล้วตีเขาขึ้นนะคะ ตีจนน้ำมันหมดนะคะ พอเขาขึ้นเสร็จแล้วเราปรุงรสชาติได้เลยนะคะ ใส่รสชาติไปทีละนิดก่อนแล้วเราชิมเอานะคะ อย่าใส่ทีเดียวหมดเลยนะคะ ชิมตามรสชาติตามชอบเลยได้เลยนะคะ ของเราตำไม่ถึงน้ำมันไม่ถึงหนึ่งลิตรนะคะเขาก็จะไม่ข้นนะคะ แต่ถ้าทำหนึ่งลิตรเขาจะข้นมากนะคะ เรามีเทคนิคนะคะ ถ้าเราข้นมากเกินไปนะคะเพื่อนๆให้ใส่น้ำเย็นลงไปได้นะคะ เราทำสลัดนะคะ เราไม่ต้องการเราข้นเกินไปนะคะ น้ำสลัดที่สวีเดนนะคะ เขาจะไม่นิยมกินมายองเนสอย่างเดียวนะคะเขาว่ามันหนักเกินไปหรือมันอ้วนนะคะ เราต้องผสม crème fraîche หรือโยเกิร์ตหรือ gräddfil นะคะ ลงไปด้วยนะคะ นี่แล้วแต่คอร์สแล้วแต่ราคาที่ขายนะคะ ของวันนี้เราใช้ crème fraîche นะคะ crème fraîche จะราคาสูงหน่อยนะคะ โยเกิร์ตราคากลางๆนะคะ gräddfil ก็ราคาถูกหน่อยแล้วแต่เพื่อนๆขายอาหารราคาเท่าไหร่นะคะ คนสวีเดนเขากินเขาจะรู้เลยนะคะ ว่าเราใส่อะไรลงไปด้วยนะคะ ถ้าใส่แต่มายองเนสอย่างเดียวเขาก็ว่าอาหารนั้นเป็นราคาไม่แพงนะคะ ราคาถูกนะคะ ถ้าเราใส่ crème fraîche หรือโยเกิร์ตลงไปนะคะ เขาจะว่าอาหารเราจะมีระดับขึ้นมานะคะ โยเกิร์ตตัวนี้นะตุรกีโยเกิร์ตนะคะ ไม่ใช่โยเกิร์ตที่เราดื่มกินนะคะ อันนี้ gräddfil นะคะสามตัวนี้เป็นครีมที่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ถ้าเราเข้าใจวัตถุดิบนะคะ เวลาทำอาหารนะคะ เราจะทำง่ายมากเลยนะคะแล้วยิ่งไปทำงานนะคะ เวลาอะไรหมดนะคะ เราก็ไปแทนกันได้นะคะ พาสต้าที่ต้มเหลือๆจากเมื่อวานนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เอามาทำสลัดให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าเพื่อนอยู่สวีเดนเพื่อนๆไม่ต้องไปตีมายองเนสเองนะคะ มายองเนสซื้อสำเร็จรูปถูกนะคะ แต่เรามาปรุงรสชาติใหม่นะคะ เอามาตีใหม่นะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติลงไปนะคะ เพราะซื้อสำเร็จเขารสชาติไม่อร่อยนะคะ